เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเรายังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ในวันนี้สิ่งที่เทศบาลนครเชียงใหม่ อยากจะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการณเทศบาลนครเชียงใหม่ ดังนี้นะคะ ข้อแรก ขอให้ท่านล้างมือด้วยน้ำสะอาด หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้ามาในตัวอาคาร ข้อที่สอง การเข้าออกอาคารสำนักงาน ขอให้ท่านได้ผ่านช่องทางที่กำหนดไว้เท่านั้น ซึ่งเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย พร้อมติดสติกเกอร์ ซึ่งแสดงสัญลักษณ์ว่าท่านได้ผ่านการคัดกรองแล้ว ข้อที่สาม ขอความร่วมมือนะคะ ในการใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในระหว่างการติดต่อราชการกับเทศบาลนครเชียงใหม่ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ให้บริการท่านที่ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลค่ะ สำหรับในส่วนของเทศบาลเราขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าเทศบาลมีการทำความสะอาดในจุดเสี่ยง หรือจุดที่ผู้มาใช้บริการตลอดเวลาทุกชั่วโมง เช่น ลิฟต์ ราวบันได ห้องน้ำ ตลอดจนจัดให้มีฉากกั้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้มาติดต่อราชการ เพื่อลดความเสี่ยง และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกส่วนของอาคารทุกอาคาร เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ ท้ายที่สุดขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ของเราได้ยกระดับความเข้มข้นในการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคของศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงใหม่ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนผู้มาติดต่อราชการกับเทศบาลนครเชียงใหม่เกิดความเชื่อมั่นได้เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านที่มาติดต่อด้วยนะคะ ไม่ประมาทกาดอย่าตกค่ะ